สวัสดีครับผมจารย์ต๊ะผีแดงนะครับวันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะครับเช่นเคยนะครับผลบอลเมื่อคืนนะครับ วี พี หนึ่งตัวนะครับกินเต็มเหมือนเดิมนะครับ วี พี หนึ่งตัวกินเต็มเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าวันนี้เรามีสามตัวชอบตัวไหนกันบ้างนะครับไปกันที่คู่แรกกันดีกว่านะครับลีกโคปาอิตาลีครับนะครับคู่ระหว่างอตาลันตาเจอฟิออเรนติน่านะครับผมฟันธงนะครับให้ลองฟิออเรนติน่านะครับผมส่วนคู่ที่สองนะครับไปกันที่ลีกเฟรนช์คลับนะครับคู่ระหว่างน็องต์เจอบาสเตียนะครับผมฟันธงให้ลองบาสเตียนะครับผมส่วนคู่ที่สามครับไปกันที่ลีกตุรกีครับนะครับคู่ระหว่างเบซิกตัสนะครับเจอกันเทปนะครับฟันธงนะครับต่อเบซิกตัสนะครับผมบอล วี พี หนึ่งตัวนะครับที่ชอบมากๆเลยนะครับวันนี้ก็คือเบซิกตัสนะครับผมฟันธงให้ที่เบซิกตัสนะครับผมใครที่ชอบผมนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับวันนี้นะครับจารย์ต๊ะผีแดงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ